เพราะออฟฟิศไม่ได้มีแค่เรื่องงาน Worktivity Podcast ที่จะชวนคุณมา talk ทุกเรื่องผ่านมุมมองของคนออฟฟิศ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Worktivity Podcast ครับ วันนี้ครับผมมี สิบ วิธีใน สิบ นาที ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแบบเต็ม สิบ กันมาเลยครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมคิมครับ
สวัสดีค่ะงิ้มค่ะ
สวัสดีครับผมเป้ครับ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ สิบ นาทีเนี่ยสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันสั้นมากๆเล็กน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าไอ้สิบ นาทีเนี่ยแหละครับ แทนที่เราจะไปเล่นโทรศัพท์หรือว่าทำอะไรที่ไร้สาระนะครับ เรามาแชร์กันดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยทำสิบ นาทีของตัวเองให้เกิดประโยชน์เพียงใดนะครับ และมันสามารถฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้ครับผมมีคำถามมาถามทุกท่านนะครับ ว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างประมาณ สิบ นาทีเนี่ย อ่า แต่ละคนจะทำอะไรกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมก่อนเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าณตอนเนี้ยผมว่างแล้ว สิบ นาทีเนี่ย ใช้สิ่งที่อยากทำอันดับแรกของผมเลยคือผมขอนั่งพักสายตาเพื่อทำสมาธิ
ในออฟฟิศ
ในออฟฟิศนะครับ จริงๆไม่ได้หลับไม่ได้งีบนะ คือเราพักสายตาเฉยๆ ท่อง
อ๋อ
หายใจเข้าหายใจออกทำสมาธิ
แล้วบางครั้งที่ได้ยินเสียงมีเล็ดลอดมา
มันคือเสียงลมหายใจครับ
อ๋อ
เสียงลมหายใจ
ผมกำลังกำหนดมันอยู่นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ อย่างสิบนาทีถ้าเกิดพี่เป้ว่างพี่เป้ทำอะไร
อ๋อ แน่นอนครับหยิบมือถือขึ้นมาเปิดดูโซเชียล Facebook
น่า
เปิดดูไลน์ไม่ได้ดูเรื่องงานนะฮะดูเรื่องอื่นไปเรื่อยๆอัปเดตสถานการณ์ไปสิบนาที
ข่าวบันเน้นข่าวบันเทิงใช่ไหมฮะ
เน้นข่าวบันเทิงครับใต้เตียงดาราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเพราะว่าแค่ไปจอดติดไฟแดงสี่แยกหยิบขึ้นมาดูแล้ว
แต่ก็เป็นอะค่ะไม่ว่าจะแบบตอนตื่นเอาจริงๆเดี๋ยวนี้อย่างแรกอะก็คือคว้ามือถือก่อนเลยไม่รู้อะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันต้องเช็คแต่ก็เช็คนะทุกครั้งที่ว่างตอนอยู่กลางวันในออฟฟิศอย่างเงี้ยก็เป็นอะแบบขอได้แอบดูนิดนึงอะก็สบายใจแหละ
อืม
หรือมีใครเป็นไหมว่าเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำแล้ววันนี้คุณเอามือถือเข้าห้องน้ำด้วย
ผมมาเป็น
เป็น
อ่าเห็นไหม
ผมเป็นเลยทั้งขนาดแปรงฟันผมก็ยังนั่งอ่านฟีดข่าว
เป็น
ใช่ไหม
อยู่นะเอาละครับ
ครับ
วันนี้ครับผมมี สิบ วิธีครับ ที่จะมาบริหาร สิบ นาทีเนี่ย ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ สิบ วิธีนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ถ้าสำหรับทรายเลยเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าสิบนาทีที่จริงถ้าเล่นมือถือก็ไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าอาจจะลองเปลี่ยนสิบนาทีที่เล่นมือถือของคุณน่ะสมมุติจากคอนเทนต์ entertain อย่างเดียวอาจจะเปลี่ยนมาเป็นอัปเดตข่าวสารกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเราอยู่ออฟฟิศเนาะยุ่งกับการทำงานเสร็จปุ๊บตอนเย็นขับรถกลับบ้านไม่มีเวลาอัปเดตข่าวสารที่สำคัญหรือว่าที่ควรรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิบนาทีนั้นก็อาจจะลองเช็คข่าวดูบ้างว่าเอ้ยมีข่าวอะไรไหมที่เราควรรู้หรือว่าคอนเทนต์ที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเดี๋ยวนี้บทความสั้นๆในอินเทอร์เน็ตก็มีค่อนข้างเยอะ
อืม
หรือคุณจะลองหันมาฟังพอดแคสต์สั้นๆแบบบางรายการอย่างเงี้ยรายการเขาแค่สิบ สิบห้านาทีฟังสัก
อืม
อืม
เบรกละสิบนาทีก็จบแล้ว
รายการอะไรครับน้องทราย
เนี่ย
Worktivity ค่ะคุณคุณไหมคะ
เป็นสิบนาทีที่มีประโยชน์มากนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ต่อเนื่องมาจากการอ่านข้อมูลที่ที่ค่อนข้างมีสาระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการฝึกอ่านหนังสือค่ะ เขาบอกว่าคนไทยบางคนอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้เฉลี่ยน้อยลงมากๆเลย ค่าเฉลี่ยปัจจุบันความเร็วของการอ่านหนังสือของบุคคลทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คำต่อนาที หรือจะคิดเป็นง่ายๆเนี่ยคือ สอง นาทีต่อหนึ่งหน้าค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากอ่านหนังสือร้อยหน้าต้องใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมง
อืม
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วก็ได้ซึมซับความรู้จากการอ่านไป แต่ว่าถ้าเราอยากลองเป็นคนที่อ่านหนังสือให้เร็วขึ้น พื้นฐานเลยเนี่ยเราต้องเป็นคนอ่านเยอะก่อน
อืมอืม
ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือเยอะหรือแม้กระทั่งอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเรารู้จักอ่านมันบ่อยๆ แล้วก็เอ่อลองหมั่นในการเหมือนฝึกเหมือนแบบสรุปใจความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้เรามีสมาธิในการอ่านมากขึ้น แล้วก็สามารถอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นค่ะ
อืม
อืม
ก็คือการอ่านและการสรุปไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ของเราในการทำงานด้วยบางที
ครับ
อืม
เราต้องทำ present ต่าง
ครับ
อืม
แต่เวลาอ่านพวกข้อความหรือหนังสือเยอะๆแบบนี้ที่อ่านผ่านพวกหน้าจอจะเป็นคอมหรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเองเนี่ยครับยังไงก็อย่าลืมปกป้องสายตาตัวเองด้วยเนาะ
อืม อ่า
ปรับโหมดหน้าจอให้อยู่ในโหมดที่เป็นถนอมสายตานะครับหรือว่าใส่แว่นที่ตัดแสงสีฟ้านะครับ
ๆอืม
อืม
เพื่อป้องกันการอ่อนล้าของสายตาด้วยอยากให้ทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์นะครับใส่แว่นกรองแสงกันด้วยข้อต่อไปครับพี่จะเป็นของพี่งิ้ม
ใช่ค่ะ
อ่ะใช่
ที่จะมาแชร์นะครับ
ของพี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่อาจจะไม่เกี่ยวกับพวกโทรศัพท์และเป็นการจดบันทึกนะคะใช้เวลาก่อนนอนสักสิบนาทีลองจดบันทึกประจำวันแบบตรงไปตรงมาในแต่ละวันว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็อะไรที่เราทำได้ดีหรืออะไรที่เราทำพลาดไปเราจดบันทึกเอาไว้จะได้ประเมินตนเองได้ด้วยสามส่วนด้วยกันก็คือทางด้านสุขภาพด้วยอาจจะเป็นการจดว่าวันนี้เรากินอะไรไปกินของดีหรือว่าของที่ทำลายสุขภาพนะคะแล้วก็ทั้งทางด้านทัศนคติแล้วก็ความรู้สึกเพื่อให้เราให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นในวันถัดไปอ่า
พี่งิ้มผมขอแทรกนิดนึงพอดีผมเคยเจอบทความดีๆบทความหนึ่งนะครับ
ครับ
คือสมมติว่าถ้าในกรณีว่าวันไหนเนี่ยเราเกิดนอนไม่หลับเพราะว่าคิดมากคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะแล้วทำให้สมองมันแบบคิดไปฟุ้งซ่านอะเนาะ
ฟุ้ง อืม
เขาบอกว่าให้ลองลุกขึ้นมาครับแล้วก็เขียนจดบันทึกเนี่ยเหมือนที่พี่งิ้มแชร์เนี่ยนะครับ จดบันทึกสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนั้นเขียนทั้งหมดเลยลงในกระดาษ
อืม อ่าฮะ
อาจจะใช้เวลาสิบนาทีอย่างที่บอกเป็นเวลาว่างเนี่ยนะครับเขียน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 ทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดเสร็จแล้วกลับไปนอนมันจะรู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะได้ได้ระบายออกไปได้ผ่อนคลายออกไปแล้วจะทำให้เราอ่ะหลับง่ายขึ้น
อ่า ได้ระบาย อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นผลอาจจะขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลเนาะแต่ก็น่าสนใจน่าลองทำดูนะครับ
อีกวิธีหนึ่ง
ก็ดีกว่าแบบว่านอนไม่หลับแล้วก็
เพราะเนี่ย
คิดไปเรื่อย
ใช่แล้วก็อ่ะดูต้องโทรศัพท์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะการจดอย่างเงี้ยค่ะทรายแอบเห็นเพื่อนทรายบางคนอย่างเงี้ยก็บางคนจดใส่กระดาษแบบพี่พี่ยิ้มพี่คิมบอกเลยบางคนจดใส่มือถือหรือบางคนจดใส่ไว้ในโซเชียลมีเดียตัวเอง
ๆอืม
เขาจะได้จำได้ว่าเอ้ยเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลับกลับมา
อืม
track ทีหลังบางคนทรายเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้โพสให้ใครอ่านอะโพสให้ตัวเองอ่าน
ครับ
มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ
อ่ะอะไรครับพี่
ยังไงครับ
เอ่อ การฝึกขอบคุณตัวเอง
อืม
มันจะช่วยทำให้เราเป็นคนคิดบวกด้วยนะคะอ่ะเราอาจจะขอบคุณตัวเองที่ตอนนี้เรามีสุขภาพที่ดีนะ เรารักษาสุขภาพตัวเองได้ดีจนเรามีแรงทำงานต่อสู้กับโรคโควิดอ่ะเรารำลึกว่าวันนี้เราไปเจอใครมาบ้างเขาทำอะไรให้เราเรารู้สึกขอบคุณเขาไอ้สิ่งพวกนี้ค่ะช่วยให้คุณเป็นคนคิดบวกและเปิดโอกาสให้กับผู้อื่นมากขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้
เหมือนให้เรา happy กับเรื่องเล็กๆ
อืม
ใช
รอบๆตั่วเนาะ
ใช่
ใช่
ก็วิธีของผมนะครับก็จะมีเรื่องของการให้เราวางแผนและจัดการสิ่งต่างๆสำหรับวันพรุ่งนี้เคยเป็นกันไหมครับว่าอย่างเงี้ยอย่างวันพรุ่งนี้คุณจะใครเคยเป็นบ้างที่แบบว่าจะไปเที่ยว
อืม
แล้วยังไม่จัดกระเป๋าเมื่อก่อนอ่ะผมเคยเป็น
ผม ผมเป็นผมก็ยังเป็นอยู่
ยังไง
คือคืนก่อนที่จะเดินทางเนี่ยว่างนะไม่ทำอ่ะไม่เก็บกระเป๋า
ทำตอนเช้า
อ่า
ดูทีวีบ้างเออนั่งคุยกับเพื่อนบ้างแล้วตื่นเช้ามาก็ลกลักลกลักเก็บกระเป๋า
ลกลากลกลาก
สุดท้ายก็จะต้องมีหนึ่งสิ่งที่ลืมอยู่เสมอ
อย่างงานเหมือนกันอย่างเงี้ยผมจะทำอะไรวันพรุ่งนี้อย่างที่พี่ยิ้มบอกว่าเราจะต้องจดบันทึกประจำวันผมก็จะจดเอาไว้ว่าวันนี้ to do list เรามีอะไรทำอะไรบ้างแล้วพรุ่งนี้เราเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องมานั่งตามยังไงบ้างมันอาจจะต้องเขียนเห็นบ้างว่าทำตารางนัดหมายล่วงหน้าด้วยยิ่งเราเป็นคนวัยทำงานเนี่ยเรามีหลายเรื่องให้เราคิดมากเลยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างผมจะเป็นนั่งนั่งอยู่ปุ๊บกำลังคิดเรื่องนี้อยู่อะไรเข้ามาสักแป๊บหนึ่งปุ๊บผมลืมแล้วเรื่องที่ผมกำลังทำอยู่อย่างเมื่อวานกำลังจะเอาเอกสารไปกรอกเชื่อไหมว่าผมกลับบ้านไปผมนึกเพิ่งนึกออกว่าผมลืมเอกสารวางไว้บนโต๊ะโดยที่ผมยังไม่ได้กรอกอะไรเลยเพราะเมื่อกี้
อืม
อืม
ตอนที่ลังไปอ่ะน้องอีกท่านหนึ่งเขาเรียกผมมาให้ไปลงอีกเอกสารหนึ่งผมลืมอันนี้ไปเลยเนี่ยมัน
อืม
อืม
มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ถ้าเราจะทำอะไรปุ๊บเราต้องจดมาว่าแล้วเราก็มาติ๊กออกทุกวันนี้ผมจะมี to do เอ่อ to do list ของผมว่าทำอะไรเสร็จปุ๊บผมจะติ๊กออกอันนี้ทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้เวลาว่างที่เรามีอยู่ทบทวนกับสิ่งที่เราทำวัน
อืม
อืม
วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับหรืออีกเรื่องนึงถ้าผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีเวลาว่างตอนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในเรื่องการอยู่รอดบนของสังคมนี้คือเรื่องของการฝึกภาษาคือเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะผมอาจจะเป็นคนหนึ่งแหละที่บอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยเราอยู่ในเมืองไทยเราทำงานประเทศไทยทำไมเราต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษานู้นภาษานี้ให้มันเปลืองสมองแต่ปัจจุบันนี้บอกได้เลยครับมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆ
อืม
แต่อย่างที่เขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนอย่างวันนี้ผมบอกเลยว่าถึงผมจะไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่เราก็ยังสามารถที่จะฝึกและพัฒนาต่อไปได้อย่างที่เขาบอกครับว่าภาษาอังกฤษคือภาษาที่สำคัญแต่ในปัจจุบันและในอนาคตนะครับมีอีกภาษาหนึ่งที่จะมาแทนเขาเรียกว่าไม่ได้มาแทนที่ละกันแต่เป็นภาษาที่สามที่คนจะต้องรู้คือภาษาจีน
ครับ จริงๆภาษาจีนผมว่าตอนเนี้ยในในเด็กรุ่นใหม่นะครับ
อ่า
ผมเห็นเขามีการเรียนภาษาจีนกันเป็น
อืมบาง
อยู่ใน
ครับผม
บาง
ใช่
หลักสูตร
โรงเรียนบรรจุไปเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างลูกๆเพื่อนผมอันนี้เขาอยู่ประมาณประถมอะนะครับประถมต้นอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มมีการฝึกภาษาจีนกันแล้วนะครับ
อืมถูก
ใช่
เด็กสมัยนี้เก่งนะครับคือได้สามภาษาตั้งแต่เด็กๆเลย
ถูก หากสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจอยากพัฒนาตัวเองทางด้านภาษาหรือฝึกภาษาใหม่ๆเนี่ย ตอนนี้เรามีเครื่องมือหรือตัวช่วยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Micro Learning หรือการเรียนแบบย่อยๆ อย่างเช่นแอป Duolingo
ดูโอ หรือว่าอย่างที่ทรายเห็นค่อนข้างเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้บางทีบางเพจหรือ YouTube ทั้ง Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอาจารย์เนาะที่ใจดี
อืม
อ่า
มาสอนฟรีกันเยอะแยะมากมาย
ใช่
ใช
เลยคือเดี๋ยวนี้เรียน
่
ใช่
ภาษาไม่ได้จำเป็นว่าแบบเอ๊ะคุณต้องเตรียมเงินไปลงคอร์สอย่างเดียวแล้วถ้า
อ่า
ถูก
เราอยากจะลองดูก่อนพื้นฐานว่าเฮ้ยเราถูกจริตกับภาษานี้ไหมอยากเรียนต่อไหมก็
ครับ
ใช
ลองไปเรียน่ในโซเชียลมีเดียต่างๆ
แล้วอย่างน้องทรายเรียนภาษาเกาหลีจากทางไหนคะ
ใช่เคยเรียนจากผ่านทาง Facebook ค่ะพี่งิมซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีเหมือนแบบคอร์สทดลองให้เรียนฟรีก่อนว่าเธอโอเคไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนลึกแบบให้คุณครูตรวจการบ้านนู่นนี่นั่นก็จ่ายค่าเรียนนิดหน่อยค่ะซึ่งถูกมากๆเลยจริงๆแล้วแล้วก็
อ่า อ่า อืม
ข้อดีคืออย่างไซอย่างเงี้ยบางทีไซไม่มีเวลา fix เวลาที่แบบเอ๊ะไปเรียนทุกเย็นเหมือนน้องๆสมัยเรียนได้เพราะไซทำงานเนาะการเรียน
อืม
e-learning แบบเนี้ยค่ะเหมือนคุณครูเขาก็จะมีบทเรียนออนไลน์ให้เรียนไว้ ใส่ก็ทำกันบ้านแล้วก็ส่งตามเวลาที่ใส่สะดวกแต่คุณครูเขาก็จะมี
อืม อืม
period ว่าเอ้ยสมมติคอร์สเนี้ยให้เวลาสามเดือนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใส่บ้างเมื่อไหร่ใส่ก็ทำกันบ้านส่งแล้วคุณครูเขาก็จะตรวจแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ แอดของของทางคุณครูอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
ม
ค่ะใส่ว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ดีมากๆเลย
แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งครับที่ผมไปผมโหลดมาลองใช้ดูลองฟังดูก็คือแอปชื่อเค้กไม่รู้ว่าบางคนเคยเห็นหรือเปล่ามันเป็นแอปที่เขาจะเอาพวกประโยคสนทนาครับที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เอามาให้เราฟังแล้วลองพูดตามอะไรเงี้ยครับใครที่อยากจะลองฝึกก็ไปสามารถโหลดได้นะครับมาลองใช้ดูนะครับ
ครับผม หัวข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือการออกไปยืดเส้นยืดสาย สำหรับบางคนนะครับที่ต้องนั่งทำงานอยู่หน้าจอทั้งวัน ให้คุณนั่งทำงานอ่ะสักระยะหนึ่ง แล้วก็ต้องผ่อนคลายด้วยการออกไปยืดเส้นยืดสายบ้าง
อืมทำงานสิบ
อืม
นะครับ
นาที
แล้วก็ไปยืด
เดินอีก
เดินห้าสิบนาที
เส้นยืด เดิน ห้าสิบนาที
ไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าหันไปทีไรไม่ไปไหน
เออพี่เป้เดินอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
อืม
บางทีสั้นๆเนี่ยอย่างสมมุติว่าจะต้องมีเมลคุยกับแผนกข้างๆไม่เมลละผมอะบางทีอะเดินไปถามเลย
อืม ใช่
อยากขยับร่างกายบ้าง
เดินบ้างไม่งั้นแป๊บๆหนึ่ง อ้าวผ่านไปแล้วชั่วโมง สองชั่วโมงไม่ได้ขยับ
อืม
กลับมารู้ตัวอีกทีนึง โอ๊ย ทำไมข้อมือเราเจ็บ ทำไมตาเราดูพร่า
ใช่ครับ
อืม
อืม
ผมว่าหลายๆคนเป็นนะครับที่นั่งเพลินไปหน่อยจริงๆเดี๋ยวนี้พวกสมาร์ทวอทเองอะครับพี่เป้เขาก็มีแจ้งเตือนเนาะถูกไหมว่า
อืม เตือน
อืม
อ่ะออกกำลังกายบ้างอ่ะได้เวลาดื่มน้ำ
อ่า ช่วงเนี้ยทำงานปุ๊บไม่ได้ดื่มน้ำเลย
อันนี้คุณผู้ฟังครับขออนุญาตนะครับผมมีไอเดียดีๆมาแชร์อันนี้เราลองใช้กันเองในในแผนกในทีมเรานะครับ
ครับ
ในเรื่องของการกินน้ำ
ครับ
กิ้งกิ้ง
คือทุกคนเนี่ยจะมีแก้วเป็นของตัวเองนะพี่เราจะช่วยกันเตือนครับทุกๆประมาณเอ่อสี่สิบนาทีเอ่อถึงชั่วโมงหนึ่งจะมีการเตือนหนึ่งครั้งโดยที่ทุกคนต่างคนต่างหยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ร้องว่ากิ้งกิ้งทุกคนจะเป็นอันรู้กันว่าได้เวลากินน้ำแต่จะมีหนึ่งคน
แต่ต้องมีหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนนะ
ใช่
นำ
คะ
อย่างในทีมเราเนี่ยผมจะเป็นคนจะเป็นคนนำให้
ครับ
เพราะว่าผมจะชอบดื่มน้ำอยู่แล้วระหว่างวันนะครับ
อื ม
ก็จะหยิบว่าอ้าวได้เวลากิ้งกิ้งทุกคนก็จะรู้ตัวละหยิบแก้วตัวเองขึ้นมาดื่มน้ำ
อืม
อาจจะอึกหนึ่งสองอึกหรืออะไรเงี้ยก็ยังดีเนาะพี่ที่ยังได้ดื่มน้ำพูดแล้ว
ใช่
ดื่ม
คอแห้งเลยขอกินน้ำหน่อยนะ
พูดแล้วคอแห้งเลยอ่ะดื่มสักหน่อยฮะดื่มสักหน่อยกิ้งกิ้งฮะกิ้ง
อ่ะกิ้งกิ้งครับกิ้งกิ้ง
จริงค่ะ
กิ้งกิ้งกิ้งอ่า
ในหัวข้อของผมเนี่ยข้อที่แปดนั่นก็คืองีบระหว่างวัน
อ่าบอกเลยวันนี้ไม่ได้บูลลี่แต่เรามองแล้วว่าคุณคือคนที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุด
อ่ะ ในเรื่อง
ด้านการงีบ
ในการงีบระหว่างวัน
ผมไม่ทราบว่าหลายๆคนจะใช้วิธีการแก้ปัญหาเวลาง่วงยังไงนะของผมเนี่ย แก้ที่ต้นเหตุเลยพี่คือถ้าง่วงก็นอนเพราะเวลานอนเนี่ยสักสิบนาทีเนี่ยแล้วเราแบบฟื้นตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีขึ้นมากๆจริงกลับกันถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้นอนผมใช้วิธีการดื่มกาแฟเข้าไปหรือฝืนนั่งทำงานเข้าไปเนี่ยผมก็จะนั่งตาลอยละเหมือนที่พี่ผู้พี่เห็นนะ
ก็นอน
คือไม่ไหวแล้วไม่มีสมาธิทำงานเลยพอได้หลับสักหน่อยสมองมันได้พักผ่อนเฮ้ยพอช่วงบ่ายพี่มันมีพลังงานจริงๆนะมันท
อืม
อืมสมองแล่น
ำใช่มันสามารถทำงานต่อได้มันจะไม่รู้สึกว่ามันนั่งเบลอแบบเหมือนแบบถ้าเราฝืนอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไซเคยอ่านมันมีวิจัยด้วยนะคะเขาบอกว่าที่จริงการ
อืม
take a nap หรือแบบนอนงีบกลางวันเนี้ยมันทำให้ตอนบ่ายอะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายๆออฟฟิศในต่างประเทศในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยมีโซนให้แบบมีโซฟา
อืม อืม
มีแบบ bean bag
ใช
ให้พนั่กงานอะหลังทานข้าวหรือตอนบ่ายรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคละไปงีบได้แป๊บหนึ่ง
อ
แล้วค่อยลุกกลับืมา
ใช่
ม
ทำงานต่อเพราะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้สมองอะแล่นมากขึ้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับไม่ไหวอย่าฝืนนอกจากเป็นการงีบระหว่างวันแล้ววิธีที่เก้าของผมคือการดูแลสายตาครับ
อ่า
หลายๆคนครับ มองหน้าจอคอมมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยสายตามันล้าจริงนะคือบางคนเนี่ยไม่ได้ระวัดระวังตัวสุดท้ายมันรู้ตัวทีคือสายตาเนี่ยเอ่อเริ่มสั้นบ้างเริ่มเอียงบ้างเริ่มเป็นต้อบ้างอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงตาสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราต้องมองเห็นไปตลอดชีวิตนะเนาะวิธีการรีแลกซ์นั่นก็คือลองหลับตาดูครับแล้วก็เอามือเนี่ยปิดตานะครับแล้วก็พักผ่อนเอามือปิดตาไว้อย่าให้ตามันไม่โดนแสงนะครับสัก
อ่า
อืม
พักหนึ่งเหมือนให้รู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีวิธีหนึ่งคือเมื่อก่อนผมลองใช้ดูที่หยอดตาที่มันเป็นของประเทศ
น้ำตาเทียม
อ๋
ญี่ปุ่นอ่ะ
น้ำตาเทียม
อ
ใช่ที่มันจะมีสีฟ้าสีเหลืองอะไรแบบนี้นะ
อ่า
อืม
ครับ
อ่า
อืมอืม
เราก็จะนั่งพิงเก้าอี้เสร็จปุ๊บเราก็หยอดตาแล้วเราก็หลับตาไปเลยสักพักมันน้ำยามจะเย็นตามาก
ครับ
มันช่วยได้จริงไหมคะ
มันจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วมันจะทำให้ตาเราฉ่ำมากขึ้นเพราะปกติอะเวลาเรานั่งทำงานในห้องแอร์อากาศมันเย็นอากาศแห้งแบบเนี้ย
อืม อืม
ตาเรามันก็จะแห้งไปด้วย
อ่
อืม
เพราะบางทีเราเพ่งจอคอมหรือว่าจอมือถือนานๆเราจะกระพริบตาน้อยลงนะครับมากกว่าปกติเนาะ
า
เวลาเราจ้องคอมเนี่ยมันระยะมันใกล้มากหรือเล่นมือถืออะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าที่จริงทุกยี่สิบนาทีหรือยี่สิบห้านาทีเราควรหันออกไปแบบมองหน้าต่างมองออกไป
อืม
มองไปไกลๆ
ไกลๆมองท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยให้ให้สายตามันได้ปรับโฟกัสบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ พี่
อ้าวมีคนถามเขาบอกว่าอ้าวมองไกลๆมองยังไงเขาบอกว่าให้ลองเอามือยื่นออกไปข้างหน้าแล้วพยายามมองเลยมือออกไปนั่นแหละครับมันจะช่วยฝึกให้
ค่ะ อืม
อ่าวิธีสุดท้ายครับวิธีของผมนั่นก็คือวิธีการฝึกสมาธิครับเล่าไปก็เหมือนจะหาว่าผมโม้จริงๆผมนั่งสมาธิทุกวันเวลาเราตื่นมาเนี่ยเอ่อแทนที่เราจะเอ้ยขอนอนอีกสิบนาทีเว้ยขอนอนอีกสิบไม่ผมไม่ใช่ผมใช้วิธีลุกขึ้นมานั่งเลยนั่งเสร็จผมจะเอาผ้านวมมาห่มแล้วก็นั่งสมาธิ
เราก็หลับเหรอพี่
ไอ้ทรายอย่าเพิ่งขัด อันนี้เรื่องจริงไม่ได้หลับไม่ได้หลับจริงเวลาพอนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันหนาวไงก็ห่มคลุมผ้าไว้หน่อยแล้วก็จะนั่งนับหนึ่งนับสองนับหนึ่งนับสองไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเสร็จแล้วผมจะตั้งนาฬิกาไว้จับเวลาไว้ของผมมันจะตั้งไว้แค่ประมาณเจ็ดนาทีแต่ครั้งแรกเลยนะที่ทำอ่ะห้านาทีเพราะกลัวว่าจะนั่งสมาธิไม่
อา ครับ อืม
อืม
ถึง
อืม
ขยับขึ้นมาตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดนาที แต่สิ่งที่ได้คือหนึ่งคือเราพอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บผมสามารถลุกไปอาบน้ำได้เลยแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ก็จะลุกจากเตียงเนาะ
กว่าจะลุกเนี่ยคือตื่นมาเนี่ยอ่ะสิบนาทีเลื่อนโทรศัพท์กลายเป็นว่าเรานอนต่อเกือบครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้ไง ข้อดีของมันคือมันมีสมาธิในตอนเช้านะครับบางทีเราก่อนนอนเราก็คิดเยอะอยู่แล้วตื่นมาเราคิดต่อจากเรื่องที่ที่เราเครียดเลยอย่างเงี้ย
อืม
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 เราได้พักสมองบ้างก็ดีเหมือนกัน
หรือมีอีกวิธีนะคะที่จริงเดี๋ยวนี้ฮิตกันมากเลยคือระบายสี
อ่า
อา
ไปซื้อได้เลยตามร้านหนังสือทั่วไปก็บางทีเหมือนแบบก็จะมีเป็นเลเวลเลยตั้งแต่แบบง่ายๆน้องๆเด็กๆก็ทำได้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้น้องๆได้หรือถ้าเป็นเวอร์ชันผู้ใหญ่แหละก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
ใครกลัวระบายสีเองไม่สวยบางทีเขาก็เขียนเป็นเลขมาให้เลยว่าอันนี้ต้องสีนี้เพื่อฝึกให้
อ
อืม
เรามีสมาธิรู้ว่าอันนี้ต้องระบายสีตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
า
ใช
ค่ะ
่
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้คุณลองโฟกัสกับงานให้มากขึ้นค่ะด้วยกฎของ ห้าสิบ สิบ ค่ะ ห้าสิบ ก็คือโฟกัสกับการทำงานค่ะส่วนอีก สิบ นาทีเนี่ยอาจจะลองให้เวลาพักกับตัวเองบ้างนะคะเพราะว่า สิบ นาทีเนี้ยอาจจะช่วยให้คุณโฟกัสการทำงานได้ดีขึ้นค่ะไปกับวิธีต่างๆที่เราได้บอกไว้เมื่อข้างต้นนี้ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีไอเดียดีๆนะครับที่จะบริหาร สิบ นาทีให้เกิดประโยชน์นะครับเข้ามาแนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับในด้านล่างนี้เลยและสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Brother Thailand ด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
เพราะออฟฟิศไม่ได้มีแค่เรื่องงาน Worktivity Podcast ที่จะชวนคุณมา talk ทุกเรื่องผ่านมุมมองของคนออฟฟิศ